สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นไกด์ของตัว Rosaria นะครับ ซึ่งสำหรับวิดีโอนี้ผมจะขอเน้นไปที่บิวของธาตุน้ำแข็งก่อนนะครับ เดี๋ยวกายภาพอาจจะแยกออกเป็นวิดีโอที่สอง คือ Rosaria เนี่ย จริงๆแล้วมันเล่นได้สามสายเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีสายกายภาพนะฮะที่เดี๋ยวจะแยกไปแล้วก็สายน้ำแข็ง ซึ่งน้ำแข็งเนี่ยก็แยกออกเป็นได้อีกสองแบบ คือคุณจะเล่นน้ำแข็งกับไฟ หรือจะเล่นเป็นน้ำแข็งคู่กับน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงน้ำแข็งคู่กับไฟก่อน เพราะว่านี่เป็นสายที่ถ้าเล่นดีๆ ในช่วงท้ายเกม damage จะแรงที่สุด เป็นสายแรงที่สุดเลย แต่ว่าจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยว อธิบายก่อนเรื่องของ combo ธาตุ ก็คือว่าน้ำแข็งกับไฟเนี่ยมันสามารถทำละลายได้ กรณีที่คุณแปะน้ำแข็งก่อน แล้วคุณใช้ไฟตาม damage จะคูณสองนะครับ แต่ว่าการทำแบบนี้จะเป็นการล้างธาตุทั้งไฟแล้วก็น้ำแข็งเนี่ยออกจากตัวศัตรูทันที นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากจะทำคูณสองเรื่อยๆ คุณต้องแปะน้ำแข็งก่อนแล้วค่อยไฟนะครับ น้ำแข็งแล้วไฟ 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 คือคุณต้องสลับไปแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแปะไฟก่อน แล้วคุณใช้น้ำแข็งตามเนี่ย มันจะเป็นการทำคูณ หนึ่งจุดห้า แต่ว่าธาตุไฟที่ตัวของศัตรูเนี่ย มันจะยังไม่หายไปทั้งหมดทีเดียว นะครับ โอเค เดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างให้ดู ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะเอาเบนเน็ตแปะไฟในโลกก่อน โอ้เบนเน็ตแปะไฟนะครับ แล้ว Rosaria กด skill E คุณจะเห็นว่ามันเกิดละลาย แต่ธาตุไฟศัตรูยังติดอยู่ที่ตัวบอสนะครับ ดูด้านบน ผมกดไม้ตายไป ธาตุไฟศัตรูยังติดอยู่เห็นไหม เนี่ย มันต้องประมาณ นี่ก็ยังอยู่ นี่คือละลายไปสองครั้งก็ยังอยู่นะครับ ก็คือไอเดียก็คือว่าถ้าคุณเล่นเป็นไฟและน้ำแข็งเนี่ย มันสามารถทำ หนึ่งจุดห้า ได้หลายครั้งก่อนที่ธาตุไฟจะหมดไปนะครับ นี่คือไอเดียแรก ตอนนี้เดี๋ยวมาดูอีกแบบ อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเราแปะน้ำแข็งก่อน นะครับ แล้วเราใช้ไฟตาม เนี่ยพอศัตรูติดน้ำแข็งผมใช้ไฟ อ่ะลืมกดไม่ตายนะไม่เป็นไร คุณจะเห็นว่าน้ำแข็งที่อยู่ที่ตัวศัตรูเนี่ยมันหายทันทีนะครับ หมายความว่า ถ้าเกิดคุณอยากจะให้ไฟทำคูณสองได้ตลอดเนี่ย คุณต้องแปะน้ำแข็งเร็วมากๆนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเอามาเล่นกับตัวธาตุไฟที่เป็น ดี พี เอส ที่ใส่ธาตุไฟได้เยอะๆ อย่างเช่นตัวของคี บีลุกคูณเต๋าคือตัว damage หลักธาตุไฟเกือบทั้งหมดในเกมอ่ะ มันจะโจมตีเป็นธาตุไฟรัวมาก ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยศัตรูเนี่ยมันจะกลายเป็นติดธาตุไฟนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าตัวธาตุไฟเป็นตัวเปิด combo แล้วก็น้ำแข็งเป็นคนปิด คือกลายเป็นว่าไฟเนี่ย มา support น้ำแข็งแทน นะครับ ซึ่ง Rosaria จริงๆ Rosaria เป็นตัวที่ใส่น้ำแข็งได้ค่อนข้างเร็ว เพราะว่าไม้ตายของ Rosaria เนี่ย ใส่น้ำแข็งทุกสองวินาทีนะครับ แต่ถ้าถามว่าจะเอา Rosaria มาซับไฟได้ไหม ส่วนตัวผมมองว่ายากนะครับ ถ้าคุณใส่ธาตุไฟเร็วๆ คุณมีตัวน้ำแข็ง อ่า คุณมีตัว damage เป็นธาตุไฟเนี่ย สุดท้ายแล้วก็จะเป็น Rosaria มากกว่าที่เป็นคนปิด combo อันนี้คือผมไม่เข้าใจ ว่าถ้าเกิดคุณจะเอา Rosaria มาซับธาตุไฟเนี่ย Rosaria ตัวเดียวเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าจะใส่น้ำแข็งไม่ค่อยทัน คราวนี้มาดูในส่วนของ combo กัน คือ Rosaria เนี่ย ถ้าเราบิ้วสายน้ำแข็ง เขาจะมีจุดอ่อนตรงที่ว่าการโจมตีมันเป็น damage กายภาพ เป็นเลขขาว ซึ่งมันจะเบา แต่ถ้าเกิดเราเอาชงหยุนมากด skill E นะครับ มันจะทำให้การโจมตีธรรมดาของ Rosaria กลายเป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งมันจะแรงกว่ากายภาพ อันนี้คือกรณีที่เราบิ้วเป็นสายน้ำแข็งอะนะ มันแรงกว่าตีเลขขาวแน่นอน แล้วมันก็ทำให้ Rosaria โจมตีเร็วขึ้นด้วย คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราเอาธาตุไฟมา combo เนี่ย Rosaria ก็จัดแรงขึ้นไปอีก อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ชงหยุน นะครับ คราวนี้ Rosaria ตีเป็นน้ำแข็งเป็น damage สีฟ้าหมด นะ แล้วถ้าเราเอาตัวที่เป็นธาตุไฟอย่างในตอนนี้ก็คือตัวของเซียงหลิง ก็จะเป็น support ธาตุไฟที่ใส่ธาตุไฟได้เร็วที่สุดในปัจจุบันนะครับ เราแปะไฟให้ศัตรู วางพื้น จากนั้นเราก็เอา Rosaria มา สังเกตว่าตัวศัตรูเนี่ยจะติดธาตุไฟเกือบตลอด นะครับ แล้ว Rosaria ก็จะทำ damage คูณ หนึ่งจุดห้า เกือบตลอด เพราะว่าศัตรูมันติดไฟอยู่นึกออกปะ ศัตรูติดไฟแล้วเราก็ใช้น้ำแข็งตามเข้าไป มันก็คือคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นตัวอย่าง Rosaria ชงหยุน แล้วก็เซียงหลิงเนี่ย combo กันได้ดีมากๆนะครับ โอ้ยเจ็บ คราวนี้พอคุณได้ Rosaria ชงหยุนเซียงหลิง อีกตัวหนึ่งก็ฟรี คุณอาจจะเอาตัวอย่างธาตุลมมารวบ เอาตัวจงหลี่มาใส่โล่ หรืออาจจะเอาอย่างเบนเน็ต เอามาเป็นตัว heal นะครับ เป็นตัว buff damage แล้วก็เป็นตัวช่วยฟื้นพลังงานให้เซียงหลิงด้วยก็ได้เหมือนกัน นะครับ เอามาช่วยแปะไฟฟื้นพลังงาน ให้เซียงหลิง จากนั้นก็กดกลับมาวน combo แบบเดิม พอศัตรูติดไฟนะฮะ เพราะฉะนั้นสายนี้เป็นสายที่สามารถทำ damage ได้สูงมากๆ อันนี้ขนาดผมถอดของ damage ก็ยังใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียของธาตุไฟ คุณอาจจะเอาไปปรับประยุกต์ได้ คือแบบสมมุติถ้าเกิดคุณจะไม่ได้เอา Rosaria มาโจมตีธรรมดา คุณอาจจะใช้แค่ไม้ตายเป็นหลัก นั่นหมายความว่าคุณอาจจะให้ เปลี่ยนจากเซียงหลิงมาเป็นตัว damage ธาตุไฟอย่างลีลุกคีอูเต่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ย้ำอีกทีนึงว่ากรณีที่เราเล่นธาตุไฟที่ใส่ธาตุไฟได้รัวๆแบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นธาตุไฟที่ support น้ำแข็ง ถ้าเกิดคุณอยากจะ support ธาตุไฟจริงๆผมแนะนำให้เอาตัวธาตุน้ำอย่างนายน้อยมา support ธาตุไฟดีกว่านะครับ คราวนี้มาที่ไอเดียของสาย freeze สาย freeze นี่คือค่อนข้างจะเข้าใจง่ายนะครับสาย freeze หรือสายแช่แข็ง ที่คุณต้องทำก็ วาง skill ชงหยุนให้เราตีเป็นน้ำแข็งจากนั้นคุณก็ใช้วงแหวนบาบาร่าก็ได้ นะครับสำหรับคนแบบสายฟรีเพิ่งเล่นเลยบาบาร่าตัวฟรีเนี่ย คุณแค่เอาตัวไปไถศัตรูนะครับให้ให้มันโดนวงแหวนน้ำแล้วคุณก็ ตีเป็นน้ำแข็งเรื่อยๆศัตรูก็ติดแช่แข็งเรื่อยๆหรือถ้าคุณจะเอาโหดขึ้นมาก็ใช้ ulti นายน้อยนะครับ โจมตีก็จะมีดาบน้ำพุ่งมาเรื่อยๆแล้วก็ชงหยุนก็ใส่ตีเป็นน้ำแข็งไป นะครับอันนี้เข้าใจง่ายไม่ได้ยาก จะใช้วงแหวนบาบาร่าหรือจะเป็นไอ้น้ำที่อยู่ดาบน้ำที่อยู่รอบตัวของซิงชิวก็ได้เหมือนกันนะคือต่อให้คุณไม่มีไม้ตายซิงชิวเนี่ยขอแค่คุณกด skill E แล้วมีดาบน้ำเนี่ยดาบน้ำก็ทำศัตรูติดเปียกได้เหมือนกันนะครับ ไอเดียค่อนข้างง่ายหลักๆก็เป็นซิงชิวกับบาบาร่าที่เอามา support ได้ คราวนี้ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคุณจะเอา Rosaria มา support ตัวธาตุน้ำอย่างโมนาหรือชายได้ไหม คำตอบก็คือได้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ คุณก็ วาง ulti ของ Rosaria นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวของชายหรือบาบาร่าหรือโมนาตีไปธาตุน้ำมันก็แช่ได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยคุณควรจะให้ Rosaria มีสักดาวสองเพราะว่าไม้ตายมันจะอยู่นานเพิ่มอีกสี่วินะครับแต่ในเชิงของไอเดียว่าเอา Rosaria มา support แช่แข็งได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ มีศัตรูอยู่นอกระยะอันนี้น้ำแข็ง Rosaria ระยะมันอาจจะแคบนิดนึง นะครับ แต่ไอเดียก็คือได้เนาะไม่ได้ซับซ้อนอะไรสำหรับตรงนี้ คราวนี้มาคุยเรื่องพรสวรรค์ที่ควรเน้นอัพนะครับจริงๆมันก็อยู่ที่ว่าคุณเล่นสายอะไรถ้าเกิดว่าคุณเล่นสายกายภาพเนี่ยแน่นอนว่าการโจมตีธรรมดานี่สำคัญ พอคุณเล่นสายน้ำแข็งมันอยู่ที่ว่า คุณเอา Rosaria มาโจมตีธรรมดาไหมถ้าเอาลงมาโจมตีธรรมดาด้วย คุณก็เน้นโจมตีธรรมดาคู่กับตัวไม้ตายนะครับเพราะว่าไม้ตายมันแรงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เน้นโจมตีธรรมดาคุณเอามาเป็น support เอามากดไม้ตายอย่างเดียวนะครับหรือเอามาทำ damage นอกสนามอย่างเงี้ย คุณก็อัพแค่ไม้ตายอย่างเดียวก็ได้นะครับ ส่วน skill E อาจจะไม่ต้องอัพเยอะมากเพราะว่า damage มันไม่ได้แรงนะครับ แล้วก็อธิบายพรสวรรค์นิดนึง อ่าเรียกว่าเป็น combo มากกว่า คือพรสวรรค์นั้นแรก เวลาคุณใช้ skill E นะครับ ถ้าโจมตีโดนด้านหลังศัตรูคุณได้อัตราคีเพิ่ม แล้วเวลาคุณใช้ไม้ตาย คุณเอาอัตราคีครึ่งหนึ่งของ Rosaria เนี่ยไปบวกให้คนในทีม เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยผมแนะนำให้กด skill E โจมตีข้างหลังศัตรูก่อน เพื่อเอาอัตราคีจากนั้นคุณค่อยกดไม้ตาย เพื่อแบ่งอัตราคีให้คนในทีม คือเอา สิบสองเปอร์เซ็นต์ก่อนนึกออกไหมแล้วค่อยกดไม้ตายแบ่งให้คนในทีมนะครับ อันนี้เป็นแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆส่วนตัวกลุ่มดาว เอาจริงๆ กลุ่มดาว Rosaria ดีหมดเลย กลุ่มดาวแรก ถ้าคุณเอา Rosaria มาโจมตีคือช่วยได้เยอะมาก แล้วก็กลุ่มดาวสอง อันนี้คือสำคัญมากโดยเฉพาะสำหรับสายน้ำแข็ง เพราะมันเพิ่มระยะเวลาไม้ตายอีกสี่วิ ก็คือทำ damage เพิ่มอีกสองครั้งนะครับ มันทั้งช่วยในส่วนการทำ combo ธาตุแล้วก็ damage คือดีมากๆ กลุ่มดาวสามเพิ่มเลเวล skill E สามเลเวลอันนี้ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร กลุ่มดาวสี่ช่วยฟื้นพลังงานเวลาที่คุณกด skill E แล้วมันติดคีอันนี้ก็ถือว่าดีมากสำหรับสายน้ำแข็งนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวห้าเพิ่มเลเวลท่าไม้ตายสามเลเวลอันนี้ก็ถือว่าดี เพราะไม้ตาย Rosaria มันแรง ส่วนกลุ่มดาวหกอันนี้จะออกไปสำหรับ ทางสายกายภาพมากกว่าเนาะ เพราะว่ามันลดต้านทานกายภาพ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นสายน้ำแข็งเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะให้มีสักกลุ่มดาวสองนะครับ ถ้าได้มาสี่กับห้าด้วยก็คือดี แต่ถ้าจะให้ดีก็คือสักสองนะครับผม แล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็แนะนำให้เติมผ่าน PowerPay นะครับ ขายของนิดนึงนะฮะ ก็ตอนนี้มีแพ็กเกจลดราคาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ มีระบบเลือกสินค้าอะไรต่างๆ ถ้าสมัครสมาชิกแล้วซื้อบ่อยๆเนี่ย ก็มีเพิ่มเลเวลสมาชิก แล้วก็ได้ส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ ร้านนี้ผมก็แนะนำเพราะว่าผมเติมประจำนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ ถ้าสนใจก็ดูรายละเอียดในคำอธิบายคลิปติดต่อทางเฟซทางไลน์ได้เลยนะครับ มาในส่วนของอาวุธนะครับ ถ้าเป็น สาม ดาวสำหรับคนเพิ่งเล่นจริงๆ ตัวของ Halberd ได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือถือว่าเหมาะสำหรับคนเพิ่งเล่นมากๆ แล้วก็อีกอันนึงคือตัวของ White Tassel ซึ่งได้อัตราคิแล้วก็เพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันสำหรับคนเพิ่งเล่นนะครับ คราวนี้พอขยับมาเป็นสี่ดาว choice ที่ใช้ง่ายที่สุดก็คือตัวของ Battle Pass นะครับ ซึ่งได้อัตราคิแล้วก็พลังโจมตีก็ skill มันใช้ง่าย แล้วก็ค่าพลังที่ได้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐาน ถ้าคุณจะใช้ตัวอย่าง Black Kit มันก็พอจะใช้ได้ แต่ความสามารถมันจะไม่มีประโยชน์เวลาสู้กับบอสสักเท่าไหร่นะครับ ตัว Battle Pass ใช้ง่ายกว่า แล้วก็ choice อื่นอย่างเช่นตัวของ Prototype อาวุธ craft ซึ่งได้ฟื้นพลังงานนะ คุณก็ไม่ตายได้บ่อย เวลาคุณกด skill E คุณก็ได้ โจมตีปกติชาร์จโจมตีแรงขึ้น อันนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็ตัวของ อย่าง Lithic Spear นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีขัดเกลาเยอะๆ แล้วก็จัดทีมให้มีตัวหลี่เย่ในทีมเยอะๆ ก็จริงๆ ตัวอย่างชุงหยุนกับตัวซิงชิวก็ สอง ตัวแล้ว หอกอันนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็ตัวดราก้อนเบนกรณีที่คุณเอามาเล่นกับทีมไฟ แล้วคุณค่อนข้างชัวร์ว่า Rosaria จะเป็นตัวปิด combo ได้บ่อย หอกอันนี้แรงนะครับ ผมเคยเห็นคนเล่นอันนี้ตัวของดิมี่นะครับ ช่องดิมี่ก็ทำเอาไว้ หอกอันนี้แรงมากเช่นกันนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ ต้อง make sure ว่า Rosaria ปิด combo ส่วนอาวุธห้าดาวเนี่ยคือใช้ได้หมดเลยนะครับ ดีกว่าสี่ดาวหมดเลยสำหรับธาตุน้ำแข็ง แต่ว่าที่จะเด่นเนี่ยก็คือเป็นตัวของหอกเขียวไพโมเดียลแล้วก็ตัวของหอกฟ้าสกายเวิร์ดนะครับ ซึ่งดีทั้งคู่แต่ก็ดีคนละแบบ ก็ผมเคยทำตารางคำนวณคร่าวๆเอาไว้นะครับ ก็สามารถดูเป็นตัวเลขอ้างอิงจากตารางนี้ แล้วก็เลือกใช้ตามอาวุธที่แต่ละคนมีได้ สำหรับในส่วนของเซต Artifact นะครับ จะมีอยู่ สาม เซตหลักๆ ที่ผมใช้เซตมาตรฐานเลยก็คือเป็นของสีน้ำแข็งนะครับ อันนี้คือกรณีที่เราเล่นเป็น combo freeze หรือก็คือแช่แข็งเนี่ย เซตนี้คือจะ work มาก เพราะว่าคุณจะได้อัตราคีเยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นกับไฟเป็นทีมธาตุไฟแทนเนี่ย คุณอาจจะใช้เป็น สอง น้ำแข็ง บวกกับสอง No Base นะครับ เพื่อเอาเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายให้ไม่ตายมันแรง หรือคุณอาจจะใช้เป็น สอง น้ำแข็งบวกสอง Gladiator เพื่อเพิ่มพลังโจมตีโดยรวมทั้งหมดก็ได้เช่นกันนะ คือถ้าคุณเอา Rosaria มาตีในสนามเนี่ย ใช้เป็น สอง น้ำแข็งบวกสองกาก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เอามาตีในสนาม เอาไม่ตายเป็นหลัก ก็ใช้ สอง น้ำแข็ง สอง โนเบสก็ได้นะครับ หลักๆก็มี สาม เซตนี้ซึ่งมันดีทั้งหมด แค่ว่าดีคนละแบบอยู่ที่ว่าคุณจะใช้ Rosaria ยังไง ส่วนในด้านของพวกค่าพลังนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกา มาตรฐานเลยก็คือใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าคุณเอามา support แล้วคุณรู้สึกว่าฟื้นพลังงานไม่ทัน คุณจะใช้เป็นฟื้นพลังงาน ก็ได้เป็นอีกทางเลือก แล้วก็มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือตัวของชำนาญธาตุ แต่ชำนาญธาตุนี่คือคุณเอามาเล่นกับตัวไฟ แล้วคุณมั่นใจว่าคุณปิด combo ธาตุได้บ่อยนะครับ แต่ผมมองว่ามันเล่นค่อนข้างยาก ผมแนะนำว่าใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือมาตรฐานที่สุดแล้วนะครับ ส่วนถ้วยเนี่ยก็โบนัสน้ำแข็งเนาะ เพราะว่าเราเล่นเป็นสายน้ำแข็งนะครับ ถ้าใครยังไม่มีโบนัสน้ำแข็งดีๆ ก็ใช้เป็นพวกโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปแทนก่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็ส่วนหมวกหลักๆก็เป็นอัตราคีนะครับ เพราะว่ายิ่งอัตราคีเยอะ มันก็ buff อัตราคีให้คนในทีมได้เยอะไปด้วย แต่ถ้าอัตราคีคุณเยอะอยู่แล้ว คุณก็ใช้เป็นความแรงคีก็ได้นะครับผม ส่วนพวกค่าพลังรองก็เน้นเหมือนตัว damage หลักทั่วไปนะ ก็เน้นเป็นพวกแบบอัตราคีความแรงคีเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตามด้วยพวกโจมตีเปอร์เซ็นต์ฟื้นพลังงาน แล้วก็ชำนาญธาตุก็ประมาณ ห้า ค่านี้ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็จะเป็น showcase ก็คือ combo ไฟกับน้ำแข็ง ถ้าเกิดใครอยากจะดู combo ฟีดนะครับ ก็ผมเคยทำวิดีโอไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ก็สามารถไปดูได้ เดี๋ยววิดีโอถัดไปก็จะเป็นไกด์ของ Rosaria สายกายภาพนะครับ ยังไงก็รอรับชมได้สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ
みんながそばにいてくれるわ。
ゴバ、師匠の技を食らいなさい。
我が命を聞き、おとなしく捕まれ。
熱々でしょ。
みんながそばにいて。冒険だぞ。剣を入れよ。龍馬。
師匠の技を食らいなさい。
剣人全票。
許さない。
全力攻撃。龍馬立ち去れ。
話が通じないなら。
みんながそばにいて。
熱々でしょ。
龍馬立ち去れ。全力攻撃。
諦め。
龍馬立ち去れ。
許さない。
みんなは俺が守る。はい。
ゴバ火よ。
動員厳剣。
諦め。
我が命を聞きたまえ。
話が通じないなら。
理の時間だよ。
燃えろ。ベニー冒険団出発。